สวัสดีครับ รายการพาร์กินสันวาไรตี้วันนี้จะมานำเสนอปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันกันครับ หลายๆท่านคงทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าโรคพาร์กินสันนั้นส่งผลให้เกิดความตึงตัวของกล้ามเนื้อ หรือเกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัด เราจะใช้วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือ stretching exercise เข้ามาจัดการปัญหาเหล่านี้ครับ ซึ่งการยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนั้นนะครับ จะต้องทำค้างไว้นะครับนับหนึ่งถึงสิบหรือนับหนึ่งถึงสามสิบ วินาทีในแต่ละท่านะครับ และนอกจากนี้จะต้องมีการทำซ้ำนะครับในแต่ละท่าในแต่ละมัดของกล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า ครั้งนะครับต่อการออกกำลังกายในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะครับกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างที่มีความตึงตัว ถ้าเราไล่ตั้งแต่คอนะครับลำตัวแล้วก็ไปยังขานะครับ เราจะพบว่าในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันส่วนใหญ่ มักจะมีปัญหาคอยื่นไหล่ห่อไปข้างหน้านะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณคอ และก็กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณคอ และกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับในผู้ป่วยพาร์กินสันมักจะมีปัญหาเรื่องของหลังค่อมครับ ข้อสะโพกงอ ข้อเข่างอ และก็มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อบริเวณน่องเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในทุกๆส่วนให้มีความครบถ้วนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องความตึงตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วสงสัยว่าตัวเองนะครับมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อในระดับใดและมากน้อยแค่ไหนต้องจัดการยังไงมาพบนักกายภาพบำบัดได้ที่คลินิกหมอพาร์กินสันของเรานะครับ